ฮือฮา แจ็คแฟนฉัน ทักหา Bruno Fernandes หลังเยือนเมืองไทย ใครคอบอลจะทราบว่าทัพนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินทางมาเยือนถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้ เก้า กรกฎาคม หกห้า ท่ามกลางแฟนบอลชาวไทยที่รอต้อนรับเป็นจำนวนมาก ซึ่งล่าสุดพบว่านักแสดงพิธีกรหนุ่มชื่อดัง แจ็คแฟนฉันได้โพสต์อินสตาแกรมพบว่าหนุ่มแจ็คได้ ดี เอ็ม ไปหา Bruno Fernandes โดยทักไปหาบรูโน่ไปเที่ยวไหนไหมเพื่อน เดี๋ยวเราไปรับสนใจไปไหม ตอบด้วยนะ ไอจีสตอรี่พร้อมระบุแคปชั่นว่า อยากไปไหนบอกเรานะเดี๋ยวพาไป บรูโน่มาหรือบรูโน่ไม่มา คืนนี้เดี๋ยวรู้ งานนี้เอาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ถล่มทั้งบอกว่าสุดจัด ฮ่าฮ่า บรูโน่ บรูโน่อยากกินก๋วยเตี๋ยว แต่ติดตรงที่บรูโน่ไม่มีถ้วย แจ็คอ่านออกไหมฮ่า